สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานลอยข้ามถนนพระรามที่ 4 ใกล้แยกพระราม 4 คลิปนี้ก็จะพาชม บรรยากาศใหม่ของตลาดลาว และก็ตลาดคลองเตย2 หลังกรุงเทพมหานครได้ยกเลิกแผงค้า แล้วก็ปูพื้นทางเท้าใหม่ กรุงเทพมหานครได้ยกเลิกพื้นที่ทำการค้าบริเวณตลาดลาว ริมถนนพระรามที่ 4 ติดคลองหัวลำโพง และด้านหน้าตลาดคลองเตย 2 เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร โดยทำการปรับปรุงภูมิทัศน์ทางเท้าใหม่ ตั้งแต่ ถนนพระรามที่ 4 ต่อเนื่องถึงถนนรัชดาภิเษกแยก ณ ระนอง ตั้งแต่บริเวณตลาดลาวจนถึงหน้าตลาดคลองเตย 2 ปัจจุบัน การปรับภูมิทัศน์แล้วเสร็จ ประชาชนเดินสัญจรได้อย่างสะดวกสบาย ตรงนี้ก็มีการปรับปรุงทางเท้าอีกเล็กน้อยนะครับ ทางการไฟฟ้าได้มีการนำเสาไฟฟ้าออกไปบ้างนะครับ กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการรื้อถอนโครงสร้างและส่วนประกอบอื่นๆบริเวณตลาดลาวเขตคลองเตยเมื่อวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา โดยสำนักการโยธาได้เข้ารื้อถอนโครงสร้างเหล็กหลังคาวัสดุมุงหลังคาตัดเสาเหล็กตัดรั้วแผงเหล็กโดยได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเช่น สำนักงานเขตคลองเตยสำนักการจราจรและขนส่ง สำนักเทศกิจการไฟฟ้านครหลวงการประปานครหลวง ตลาดลาวมีผู้ค้า ที่ตั้งแผงอยู่บนทางเท้า 91 ราย ที่ทำการค้าในตลาดลาวโดยได้ย้ายเข้าไปทำการค้าในพื้นที่ตลาดคลองเตย 2 และพื้นที่ตลาดใกล้เคียง ปัจจุบันได้ทำการปูพื้นทางเท้าใหม่แล้วเสร็จ ถอนเสาไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นออกไปบ้าง ประชาชนเดินสัญจรได้อย่างสะดวก คุณภาพน้ำในคลองหัวลำโพงก็ดีขึ้นมาก โดยได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ กวดขันวินัยจราจร ไม่ให้นำรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดริมทางเท้าหน้าตลาดลาว แต่ก็ยังพบว่ามีผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ บางท่านก็ยังฝ่าฝืนนะ แต่ก็มีจำนวนน้อย ปัจจุบันการจราจรบริเวณแยกพระราม4ถนนพระราม4ก็คล่องตัวขึ้นมากนะครับ บริเวณไฟแดง คุณภาพน้ำในคลองหัวลำโพงนะครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากนะ จากเมื่อก่อนก็จะมีขยะนะครับ อยู่เต็มไปหมดนะ เนื่องจากมีตลาดด้วยนะครับ มีตลาดทำให้พวกไขมัน เศษเนื้อสัตว์อะไรต่างๆเนี่ย ก็มีการทิ้งนะครับ ลงคลอง ก็ทำให้น้ำในคลองหัวลำโพงเนี่ย ดูสกปรกนะครับ เน่าเหม็น ปัจจุบันก็ดีขึ้น ได้ทำการ รื้อถอนเสาไฟฟ้านะครับ บางส่วนนะที่ไม่ได้ใช้นะครับ หรือว่ายังไม่มีความจำเป็นนะ ต่อไปก็จะรื้อทั้งหมดนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงนำสายสื่อสารลงใต้ดิน แล้วก็เสาไฟฟ้านะครับ จะถอนออกไป เดี๋ยวผมพาเดินดูต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ตลาดลาวนะ เดี๋ยวเดินไปทางตลาดคลองเตย2นะครับ ซึ่งอยู่ติดกันนะ พื้นที่ทางเท้าตรงนี้ก็ปูใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเดินต่อเนื่องไปจนถึงตลาดคลองเตย2 ตรงนั้นก็มีการยกเลิกแผงค้าไปนะครับ หน้าตลาดคลองเตย2 แล้วก็ปรับปรุงทางเท้าเสร็จแล้ว บรรยากาศก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ บริเวณหน้าตลาดลาวนะ เมื่อก่อนจะเห็น มีแผงค้าเต็มไปหมดนะครับ มีรถยนต์เข้ามาจอดรถตุ๊กๆ การจราจรติดขัดมากๆเลยตรงนี้ พื้นที่ทางเท้าก็สัญจรได้สะดวกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแยกพระรามที่4 ด้านนี้เป็นถนนรัชดาภิเษกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าของตลาดคลองเตย2เมื่อก่อนก็จะมีแผงค้าเต็มไปหมดเลย นะครับเดินไม่ค่อยสะดวกนะแล้วก็มีรถจอดอยู่ หนาแน่นมากเลย เนี่ยครับยกเลิกไปแล้วนะก็เป็นพื้นที่กว้างๆโล่งๆเลย นี่เป็นภาพเก่านะ ภาพเก่านะครับจะเห็นว่า มีแผงค้าเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีรถยนต์นะครับเข้ามาจอดเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันก็ยังให้จอดนะครับแต่ว่า ไม่ได้ให้จอดแบบแช่นะหรือว่าจอดทิ้งนะครับให้จอดรับส่งของได้ กรุงเทพมหานครนะครับได้ดำเนินการรื้อแผงค้าริมทางเท้าตลาดคลองเตย2ถนนรัชดาภิเษกโดยทางกรุงเทพมหานครได้ยกเลิกพื้นที่ทำการค้า ได้รื้อถอนโครงสร้างและก็ส่วนประกอบอื่นๆบริเวณด้านหน้าตลาดคลองเตย2ฝั่งถนนรัชดาภิเษกเขตคลองเตยตั้งแต่แยกพระราม4จนถึง5แยก ณ ระนอง ด้านหน้าตลาดคลองเตย2ถนนรัชดาภิเษกก็มีผู้ค้าบนทางเท้านะครับ อยู่ประมาณ10กว่ารายนะ จำหน่ายปลาสดผักสดพื้นที่ทางเท้าก็จะเปียกน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับก่อให้เกิดความสกปรก สำนักงานเขตคลองเตยจึงได้ออกประกาศให้ผู้ค้าหน้าตลาดคลองเตย2รื้อแผงค้านะครับย้ายออกไปเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา โดยผู้ค้าก็ได้ย้ายเข้าไปทำการค้าในตลาดคลองเตย2และตลาดใกล้เคียงปัจจุบันก็ได้ปูพื้นทางเท้าใหม่แล้วเสร็จประชาชนเดินสัญจรได้อย่างสะดวก ตั้งแต่แยกพระราม4จนถึงแยก ณ ระนองต่อเนื่องมาจากตลาดลาว ฝั่งตรงข้ามผมก็เป็นตลาดคลองเตย1นะครับ ซึ่งก็ยังมีแผงค้าอยู่นะ คลิปนี้ก็นำบรรยากาศมาฝากกันนะครับ บริเวณด้านหน้าตลาดลาวนะแล้วก็ตลาดคลองเตย2นะครับ ก็เปลี่ยนไปเยอะนะ ประชาชนได้เดินสัญจรทางเท้าได้อย่างสะดวกสบายนะครับไม่ต้องเดินอยู่บนถนนเหมือนที่ผ่านมา ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ